ที่มาแล้วนะครับ เทียบใส่กับเบอร์อื่นด้วยกันแต่ว่าบ่เว้านะบ่เว้าดอกเบอร์อื่นสิเว้าแต่จีที่นะครับเรียนเชิญนายวิธีครับคุณแม่หอมครับ มาเลยมาเลยครับคุณแม่บ่ต้องอายนะครับบ่ต้องอาย
ส่วนๆนะครับพี่น้องครับส่วนๆเป็นกำลังใจแม่หอมแน
ค่ รับเสียแบงค์ครับขอรางวัลนะครับขอรางวัลเนี่ยรางวัลกันอายนะครับนี่นะครับเอาอย่างน้อยนะครับรางวัลกันอายนะครับปุ๋ยยักสอบว่าไปใส่ข้าวโพดนะครับ น้องแม่เนาะน้องจันคุณเห็นว่ามาหอดก่อนผมทันทีเลยนะหักปันลูกเต่าอีนี้เลยนะครับคุณแม่ผมนะครับคุณแม่หอมนะครับ คุณแม่หอมอยู่บ้านใดครับ ตอนนี้เด้ เอาบ้านอีหลีครับเอาบ้านอีหลีนะครับ มันโน่นสวรรค์เนาะนะครับ คุณแม่หอมนะครับโพกระโพดมานี่ใส่เบอร์อื่นมาตลอดเนาะพันดังพันอันนี้เนาะบานมาเจอบานมาอยากลองของจีที่นะครับ มันเป็นจังไหนนะครับ คุณแม่เบาสู้ฟังแน่เบาสู้พี่น้องเขาฟังนะครับ ของจีที่ปลูกไปหันใส่เบอร์ใดนะครับ เอาเสียงปรบมืออีกแล้วนะครับ
เพื่อความมั่นใจ
แนะนำตัวก่อนครับคุณแม่แนะนำตัวก่อนนะครับแนะนำตัวก่อนครับ
เออ ซื้อหอมเด้อค่ะ อยู่บ้านโนนสวรรค์ กับมาปลูกข้าวโพดเป็นเทื่อแรกนะคะ เพราะว่า ไปเฮ็ด มันเฮ็ดหยังมันก็เน่าน่ะนะคะก็เลยมาลองปลูกข้าวโพดเบิ่งก็ลองเบิ่งหลายๆสายพันธุ์น่ะล่ะค่ะ ก็เลยมา ถือใจโตอันจีที่นี่แหละค่ะ ตอนแรกเอา 22เนาะ แต่22แม่นที่แรกก็22แล้วก็มาที่มาถือใจอีหลีก็คือ600 600นะคะ คือมันไปเทียบกับคนพันธุ์อื่นๆก็คือจังเพิ่นเฮ็ดง่ายง่ายเร็วจังซี่นะค่ะ ก็เลยใส่มาตลอด ปลูกได้สามเทื่อ เทื่อที่สี่เพิ่งลง
เป็นยังไงนะครับเจอดี
เทื่อที่สี่นี่ก็สุดยอด
เอาอีกเบอร์นึงครับคุณแม่ถือมาให้ว่ากันนะครับนี่
ตอนนี้มันเป็น22นะคะ
ที่200นะครับ ที่200
แมน
อันนี้ก็จะได้แม่ใส่ระบบน้ำในตัวนี้ครับ
ตัวนี้ข้างบน
ระบบน้ำฝนตรงนี้จากมันบอ
จ้ะ แม่น
ครับตัวนี้ขนาดที่ 200ครับถึงไปฟังไหน
อันนี้บ่ คิดว่ามันบ่เต็มที่ปานใดนะคะ เพราะว่าฝนมันถิ่มไปน่ะนะคะ
อันนี้ปูปลายฝนเนาะ
แม่น
ครับ ตัวนี้เป็นพันธุ์ จีที่200เป็นพันธุ์อายุสั้นเนาะครับพันธุ์อายุสั้น
แม่นอายุสัตว์
95ถึง105วันนะครับตัวนี้มีโปรโมชั่นเนาะ
ก็ได้เวลาเก็บเกี่ยวแล้วล่ะแต่ว่าถ่ารถอยู่
สตาร์รถอยู่เนาะ
<laughs> ถ่ารถอยู่
ทักไปขายรถจะเป็นยังไงแม่
โอ้หับบ่ไหว
ทักบ่ไหวเนาะ
ถือว่า ประสบผลสำเร็จอยู่
ขอเสียงปรบมือให้แม่หอมนะครับ
ครับสวด
ค่ะขอบคุณค่ะ